ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณนพนาถอนุพงษ์พัฒน์นะคะเป็นอาสาสมัครโครงการสันติอาสาสักขีพยานซึ่งได้ร่วมสังเกตการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ด้วยสวัสดีค่ะคุณนพนาถคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างนะคะช่วยเล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
เออพอดีผมไปถึงเอ่อตอนที่ผมไปถึงเนี่ยก็ ตำรวจก็เริ่มมาตั้งแนวแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนั้นก็
คุณนพนาถไปไปถึงในช่วงเวลาประมาณกี่นาฬิกาคะ
น่าจะประมาณสักสองทุ่มกว่าครับ
ค่ะ
ครับ ซึ่งถ้าเทียบกับคืนก่อนหน้านี้ที่ไปดูเนี่ยตำรวจก็ เข้ามาดูแลสถานการณ์ได้รวดเร็วกว่าเยอะครับ
ค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็เคยมีความกังวลกันอยู่แล้วเรื่องอารมณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายที่มาประจันหน้ากันอยู่แต่จากมุมมองของคุณนพนาถเนี่ยมองว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่าง เต็มความสามารถหรือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไหมคะ
ครับก็ถ้าเทียบกับคืนก่อนหน้านี้ก็ถือว่าดีกว่ามากแล้วนะครับมีการเข้ามาตั้งแนวกันมีการพยายามเข้ามาพูดจากับผู้ชุมนุมในฝั่งถนนสีลมนะครับ
ค่ะ
ให้ให้ให้มีความเข้าใจกันกัน ก็คลี่คลายสถานการณ์ไปได้ระดับหนึ่งแต่ว่าจังหวะที่ตำรวจผ่อนกำลังลงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมผมไม่แน่ใจเนื่องเนื่องจากการประเมินสถานการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้มีช่องว่าง เอ่อที่เขาจะมองเห็นกันพอดีแล้วเกิดการวิ่งเข้าไปหากันอีก
ค่ะ
ครับ
ช่องว่างที่เกิดขึ้นนี่คือในช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่
ก่อนหน้าจะปะทะกันนะครับ
ค่ะก่อนหน้าที่จะปะทะกันแล้วในมุมมองของคุณนพนาถเนี่ยคือหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเจ้าหน้าที่สามารถทำบทบาทได้ ในการควบคุมฝูงชนได้ ถือว่าอยู่ในลักษณะไหนคะ
ก็หลังหลังจากนั้นก็เห็นมีการระดมกำลังเข้ามาปิดกันเต็มที่นะครับก็ซึ่งซึ่งเป็นผลในที่สุดให้เหตุการณ์สงบลงได้
ค่ะ
ครับก็ก็ถือว่าก็ทำได้ดีแต่ว่า ผมเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ
ค่ะ
อ่าก็เลยในเวลาที่มันเหตุการณ์เริ่มเริ่มจะบานปลายเนี่ย เลยไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก่อน
ค่ะ
ครับก็ถ้ามีผู้บังคับบัญชาระดับสูงคอยบัญชาการอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลานี่ผมว่าน่าจะดีกว่านั้นนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเหตุการณ์เนี่ยควรจะยุติลงได้ ควรจะมีกำลังตำรวจให้เพิ่มมากขึ้นกว่านี้ไหมคะ
ครับก็ดูหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วนะครับกำลังตำรวจที่ระดมมาเนี่ยก็เยอะพอสมควรแสดงว่าเขาก็เตรียมกำลังไว้ส่วนหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าในลักษณะของของช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่เกิดขึ้นในกินเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันเหมือนกับว่าจะเป็นลักษณะของการ
ครับ
ขว้างปาสิ่งของเข้าหากันแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งมีคนมาช่วยกันดึงไม่ให้อารมณ์ของทั้งสองฝ่ายนั้นเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็เริ่มมีการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจควรจะทำยังไงเพื่อที่จะให้คลี่คลายสถานการณ์แล้วก็ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตอะค่ะ
ครับก็อย่างพูดเมื่อกี้นะครับก็เห็นว่าน่าจะมีผู้บัญชาการ ในในระดับที่ตัดสินใจได้นะครับคอยบัญชาการในในพื้นที่ตลอดเวลาที่เห็นว่ายังมีความเสี่ยงอยู่เพราะว่าที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยใช้วาจายั่วยุกันตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มีอารมณ์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วก็น่าจะทำแนวให้ชัดเจนนะครับว่า บริเวณไหนเนี่ยห้ามห้ามล้ำแนวออกไป ซึ่งก็จะช่วยลดระยะห่างระหว่างกันได้
ค่ะ
พอพอเราเปิดช่องว่างคนเขาก็จะวิ่งเข้าไปท้าทายกันได้ไกลมากขึ้น
ค่ะ
ครับ แล้วก็ น่าจะมีแสงสว่างในบริเวณนั้นเพิ่มมากขึ้นหน่อยครับเพื่อจะได้เห็นกันทั่วๆว่าใครทำอะไรตรงไหนยังไงครับคนบางคนโมโหอาจจะไม่ไม่ทันยับยั้งชั่งใจถ้าว่าแบบมันมีแสงสว่างอะไรมากขึ้นเขาก็อาจจะระงับใจตัวเองลงไปได้บ้าง
ค่ะจากการประเมินของทางกลุ่มสันติอาสาเนี่ยควรจะ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการประเมินของกลุ่มสันติอาสานะคะคิดว่ามันจะพัฒนาไปในแนวทางไหนแล้วเจ้าหน้าที่ควรจะมีบทบาทอย่างไรเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มันลุกลามบานปลายนะคะ
ครับคือในในแง่หนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่าเห็นใจนะครับเพราะอยู่ตรงกลางเนี่ยถ้าจะจับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ต้องถูกอีกฝ่ายหนึ่งว่าทำไมไม่ไปจับฝ่ายตรงข้ามของของตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ผมก็คิดว่าประชาชนเองเนี่ยทางทางฝั่งสีลมเนี่ยก็ก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นของตัวเองได้แต่ว่าเมื่อถึงระดับหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นออกแล้วเนี่ยก็น่าจะถอนตัวกันออกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การอยู่เผชิญหน้ากันไปนานๆก็ทำให้อารมณ์มันขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะก่อความรุนแรงกันได้ซึ่งเราก็ไม่รู้มั่งว่าใครจะเป็นคนเริ่มใครจะทำอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ คุณนพนาถได้ไปสังเกตการมาประมาณกี่วันแล้วคะในช่วงของการชุมนุมแล้วก็มีการรวมตัวของกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มคนสีลมอะค่ะ
อ๋อจริงๆเพิ่งเข้าไปดูได้สักสองวันนี้เองครับ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าการเผชิญหน้ามันก็จะเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนนะครับ
ค่ะและเท่าที่ดูเนี่ยคือเห็นกลุ่มคนสีลมมีแกนนำหรือว่ามีใครที่จะช่วยควบคุมในสถานการณ์ได้บ้างไหมคะ
ครับอันนี้อะไรที่ที่ลำบากเพราะว่าเท่าที่ดูก็คือมันไม่มีการรวมตัวจัดตั้งมีใครมานำอะไรฉะนั้นเวลาจะเข้าไประงับเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไประงับเหตุก็จะไม่รู้ว่าจะต้องไปคุย <coughs> ไปคุยกับใครครับ
ค่ะ
ฮะมันก็ทำให้ลำบากมา
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะคุณนพนาถอนุพงษ์พันธ์อาสาสมัครโครงการสันติอาสาที่ได้เป็น สังเกตการณ์การชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่นปชที่แยกราชประสงค์รวมทั้งไปสังเกตการณ์ในพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นคนสีลมนะคะกระทั่งเมื่อคืนนี้มีการกระทบกระทั่งมีการขว้างปาสิ่งของเข้าใส่กันมีผู้บาดเจ็บไปไม่น้อยนะคะก็มีคำแนะนำมาจากทางกลุ่มสันติอาสาสักขีพยานบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมสถานการณ์นั้นควรจะมีนายตำรวจระดับสูงคอยดูแลอยู่ด้วยเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อเวลาเกิดเหตุถึงมีเจ้าหน้าที่อยู่เป็นจำนวนมากแต่ว่าเมื่อไม่มีคนสั่งการก็อาจจะทำให้การเข้าระงับเหตุนั้นเป็นไปได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรขณะเดียวกันทางกลุ่มคนสีลมที่มารวมตัวกันอยู่นั้นก็ค่อนข้างที่จะดูแลกันลำบากนะคะเพราะว่าไม่ได้มีการจัดตั้งหรือว่าไม่มีแกนนำที่เป็นตัวเป็นตนชัดเจนนักดังนั้นเวลาจะเข้าไปพูดคุยเพื่อให้ควบคุมสถานการณ์หรือว่าคลี่คลายอารมณ์ก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากค่ะ